ทีมปัตตานีนี้นะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันด้วยคุณสุชาดาเขาฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าหลังจากที่ก่อเหตุไปแล้วผู้ที่ก่อเหตุคือทีมปัตตานีเป็นการรวมกลุ่มกันของผู้ก่อความไม่สงบที่เคลื่อนไหวอยู่ในอำเภอเมืองปัตตานีแล้วก็อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเข้าไว้ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะทีมปัตตานีก็จากข้อมูลเนี่ยคือไม่ใช่ก่อเหตุครั้งแรกเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะคะโดยเฉพาะคาร์บอมเขาไปเคลื่อนไหวอยู่บริเวณรอยต่อของ3อำเภอคืออำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอำเภอหนองจิกและอำเภอเมืองปัตตานีค่ะทั้ง3อำเภอนี้ล้วนอยู่ติดทะเลและมีพื้นที่ซ่อนตัวมีแหล่งกบดานอยู่หลายจุดและชื่อเสียงของทีมปัตตานีนี้เริ่มโด่งดังขึ้นมาในระยะที่มีการทลายแหล่งซุกซ่อนวัตถุระเบิดครั้งใหญ่ที่ชายทะเลตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกเมื่อ10
ค่ะ ค่ะ
กุมภาพันธ์ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถยึดวัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบมาแล้วมากกว่า30 ลูกได้
นี่แหละค่ะภาพนี้เลยคือภาพเหตุการณ์เมื่อ 10 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะที่มีการยึดระเบิดไว้เยอะแยะเลยกว่า 30 ลูกชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นกลุ่มทีมปัตตานีนี้ก็ปฏิบัติการตอบโต้เจ้าหน้าที่ วิธีการคือไปปล้นรถเก๋งจากเจ้าทรัพย์ในอำเภอเมืองปัตตานีแล้วก็เอาไปซุกระเบิดขับไปวางโจมตีทันทีเลยที่ฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจหน่วยนี้อยู่ที่หลังด่านปัตตานีคอนกรีตทางเข้าเมืองปัตตานีแล้วสำคัญก็คือจุดนี้นะคะห่างจากบิ๊กซีปัตตานีแค่1 กิโลเมตรเองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วแรงระเบิดทำให้ฐานปฏิบัติการถูกเพลิงเผาวอดทั้งฐานเลยค่ะอย่างภาพที่เห็นเลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งฝ่ายความมั่นคงยังระบุด้วยนะคะว่าทีมนี้ยังไปมีส่วนร่วมก่อเหตุระเบิดเกือบ 20 จุดในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนช่วงวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคมเมื่อปีก่อนจากนั้นค่ะ 23 สิงหาคมเขาก็ไปขโมยรถพยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองปัตตานีนำไปก่อเหตุระเบิดคาร์บอมที่หน้าโรงแรมเซาเทิร์นวิวปัตตานีโรงแรมเซาเทิร์นวิวอยู่ห่างจากห้างบิ๊กซีปัตตานีราวๆแค่2 กิโลเมตรเองคุณนรินทร์
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขมวดรวมหลายๆเหตุการณ์เข้าด้วยกันวิธีการคนร้ายที่ใช้ก็คือคล้ายกับเหตุระเบิดที่ห้างบิ๊กซีปัตตานีคือจุดระเบิดลูกเล็กขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะล่อให้ฝูงชนเนี่ยแตกตื่นกันหมดเลยจากนั้นก็จะขับรถพยาบาลซุกระเบิดเข้าไปจอดแล้วก็จุดระเบิดจากรถพยาบาลคือทุกวิธีการของคนกลุ่มนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ก่อเหตุภายใน1วันเท่านั้นทั้งปล้นรถติดตั้งระเบิดแล้วก็นำรถที่ติดตั้งระเบิดไปจอดเพื่อก่อนจะจุดชนวนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็ชัดเจนด้วยนะคะยุทธวิธีที่คนร้ายเลือกก่อเหตุในระยะหลังๆนั่นก็คือเลือกที่จะปล้นรถแล้วก็ ทำให้เจ้าของรถเนี่ยเสียชีวิตหรือบางคนเนี่ยก็ถูกนำไปกักขังซึ่งมันแตกต่างจากยุทธวิธีในอดีตที่เคยก่อเหตุค่ะปฏิบัติการของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่นะคะก็ทำให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องสังเวยชีวิตจำนวนมากโดยเฉพาะเหตุคาร์บอมเที่ยวล่าสุดค่ะก็ล่าสุดมีข้อเสนอออกมาแล้วจากฝ่ายความมั่นคงนะคุณนรินทร์
ค่ะ